You hear me? We're going for it. Trying the subway to Inwood. Over.
Wrong floor, assholes.
What the fuck ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะฮะ ก็พอดีว่าเมื่อคืนนี้เนื่องจากที่ผมกำลังนั่งเล่น VR Chat อยู่นั้น มีคน มาเม้น ในช่องผมว่า พี่กลับมาเถอะครับ ผมรอพี่อยู่นะอะไรอย่างเงี้ย ก็ผมก็เลยแบบว่า <laughs> สงสัยจะต้อง come back จะต้องมาทำจริงจังซะแล้ว อุตส่าห์มีคนรอติดตาม แต่ว่าก็ไม่รู้จัดอะไรใน VR ตอนนี้ก็เลยคิดว่า มา
What's in here?
ทำ World War Z เล่นๆก่อนก็แล้วกัน วิสกา ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้เป็นระดับ Insane นะฮะ เล่นแบบโซโล่ อยากลองโซโล่มานานแล้ว จะไหวเปล่าก็ไม่รู้ เล่น perk ผิดด้วย เล่น perk หมอเฉย แต่น่าจะไหว เอ้ย ให้มันได้อย่างนี้ดีกว่านะ
Get ready!
เป็นพร้อมรับฝูงนรก
Get some!
เฮ้ยโอ้ตีโคตรแรง เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอื้อ เงี้ย no ไม่นะทชอน ไอ้เจ้า
Go here, okay? Working on it.
Boost from the synth.
เฮ้ยเดี๋ยว มันตีแรงเกิน มันตีแรงจัดๆเดี๋ยว เอ้ย เกือบตาย
Couldn't get him off.
เย้ย ยาเฮ้ย
Infector!
เฮ้ยโอ้ยังจะโดนอีกชิบกายแล้วเฮ้ยโหก็ว่าอยู่ทำไมเยอะ
Spit on!
Screamer นี่ จะดับ
Show's over.
โอเค
Screamer down.
นี่คือสิ่งที่สุดยอดที่สุด ของเกมนี้แล้ว
Welcome home.
หาปลาไหลเลื่อยไฟฟ้า อุ๊ยโดนตบเฉย ไม่นะขชอนตายอย่างนั้นเหรอ
Anybody else?
ที่จริงน่ะโอ๊ยโอ๊ยโดนข้างหลังตบ ตายตายตูตาย
Help!
เฮ้ยแล้วเดี๋ยวนะเขาไม่มีถุงเพิ่มเหรอเนี่ย ชิบหายแล้ว
Bomber!
เฮ้ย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 อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เดี๋ยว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 เฮ้ยไอ้มาจากไหนวะเนี่ยโอ้โห ตายเบย เอือ ก็จะเป็นต้อง มา เราเล่นแค่ฮาก็พอแล้วแหละ หลอมหลอม เล่นแค่ฮาก็พอแล้ว
Anybody want seconds? Who wants more? They're climbing. Knock them down.
ล่วงไปดิ ฟาดยับ บอกเลย อย่าขึ้นมา ห้ามให้ขึ้น มาได้แม้แต่ตัวเดียว
Working on it.
สุดหมดอย่างไว ขึ้นมา เฮ้ย พอเล่น hard แล้วง่ายขึ้นเยอะ
Both gone.
ยิงใส่สันหลังมันเฮ้ย screamer ว่ะ
Shut up.
ไม่มี screamer แค่นี้เราก็ easy แล้วฮะ เมื่อกี้เราไม่ได้ยิง screamer เดี๋ยวเติมศูนย์แป๊บ เฮ้ย ตรงนี้มีกล่องปืน เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวมัน อ้าว
Welcome home. Oh my god.
โอเค เคลียร์ มีแน่นอน ได้ยินเสียง อะไรอ่ะด็อกเตอร์เหรอ
She won't be spitting anymore.
ไม่มีเหรอวะ เป็นไปได้อย่างไร
We're good. Subway's across and left.
เงียบ
What's in here?
เฮ้ย รั้วไฟฟ้า
Picked up a defense kit.
นี่คือของดีที่สุด เท่าที่เคยมีมาบนโลกใบนี้เลย
50 caliber. This will chew him up.
ไม่ได้ใช้อ่ะ เอาจริงนะ <laughs> ให้เก็บรอยนัดไว้นี้ดีกว่าวะ ใช้นี้ดีกว่า
Come to mama.
นี่ Begin the battle เลย ตรงนี้จะมีของหรือไม่ ต้องมีแล้ว ไม่มีเฉย มันมีตรงไหนอีกเนี่ยด่านเนี้ยอ๋อนี่มี ทำไมไม่มี นี่ไงไวรัส yes ไป let's go ไม่เอากดละ
Stay together. Creeper's close.
Who wants some?
Incoming ตุ้ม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  อุ้ยติดลืม เอาหมดแล้วเหรอ มา
Anybody else?
จากมา เอาให้หมด ไม่มีใครหน้าไหนต้านทานเราได้ทั้งนั้นตอนนี้ เรามีอำนาจอยู่ในมือตอนนี้ อ้าวหมด เฮ้ยหลังเข้าเฉยไม่เป็นไรบอทมันโฉดอยู่แล้ว AI เป็นโฉดมาก
Who wants more?
เรา เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่จริงเอาอยู่จริงเอาอยู่ข้างหน้าคือเฮ้ย โอ้โห ตำรวจเฉย ชิบกายแล้ว ชิบกายแล้วเรากำลังจะกันไม่อยู่ ชิบกายแล้วเราต้องขึ้นไปเอา บาเรโต
Heads up!
เฮ้ย
Creeper! Creeper down.
โอ้เกือบ <laughs> เอา มันโก้เก็บสิ เยี่ยปุยปุยปุย ปุยปุย ปุยหมดแล้วเหรอ น้อยจังเขาน่าจะให้กระสุนตั้งแบบ30 นัดเลย
Fresh ammo coming up.
หมดแล้ว
Now's our time.
โหน่าจะเอาสิ่งนี้ยิงด้วย
Can we get to the subway?
เฮ้ยแองเจิลจะตายเอาเลือดไป นี่คือรางวัลสำหรับผู้ชนะซึม
Thanks. Take care of yourself, Dan. To better times. Over.
ข้างบนเขามียาไหม
Raise it up.
ไม่มีแล้วแฮะ โอเค
Come to mama.
บาซูก้าเอาไปเราคง ไม่ได้ใช้อะนะ
I'm going.
No turning back now.
ใต้ดินมันแคบเกินไปที่จะใช้
Gotta be something.
โอ้
Hang on. I'll patch you up.
อเนต้า คุณก็ได้ยานะเนี่ย
Appreciate it.
ฟากยาไม่แตกเฉย ทาชอน
Looks like you could use some help.
เอายาไปอีก
Thanks.
เอ้ยสุดยอด มา good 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 good
I'm going for the subway. Go! Go!
อุ้ยอยู่ๆก็ล้ม แต่
Shit! The train!
Hey, get out of it!
เฮ้ยไอ้หนุ่ม
Creeper neutralized.
อย่าคิดว่าไม่รู้นะ ฉันน่ะผ่านสมรภูมิเกมนี้มานับไม่ถ้วนแล้ว
Get back, you smelly bastard! Who the hell just shot up my train? <laughs> Get in here!
ครับ นี่เปิด ประตูครับ
It's him.
Him? Oh, my reputation precedes me.
เฮ้ยฟาร์มาสไม่เอามันเป็นปักปะพี่เฟียว
Bolt's finally down.
เอา
Can you drive this thing?
The ride ain't free, dear.
เฮ้ย สิ่งนี้แหละ
This rabbit hole is chock-a-block with goodies. Bring 'em to me.
2.5 supply ตรงนี้ได้2เลย เอาห้องนี้ก่อนละ เฮ้ย แถมมันมีนี่นะเนี่ย
Got another one. Fucker better drive.
ชิบหายแล้วต้องรีบออกไป ไม่งั้นเราจะโดนอัดกันหมดชิบหายแล้ว
Infector! Spotted a hazmat.
รีบออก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 
Anybody else?
อ๋อ วิ โอ้ยโดนอะไรตกเนี่ยตายติดเชื้อ จะมาแพ้ตรงนี้ไม่ได้นะ เออ เออ ไม่เล่นแล้ว